จะหายใจคว่ำเลยนะครับเมื่อคืนนี้ลุ้นกันน่าดูเลยครับว่าหลุดปิด หนึ่งพันเก้าร้อย ไหมนะฮะก็ยังดีครับยังเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าของตลาดนิวยอร์กสหรัฐปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญหกสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับแต่ถ้าเทียบกับราคาที่ปิดเมื่อวันศุกร์ก็หายไปถึง ห้าสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบ เซนต์นะฮะหรือตกไปถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดทองคำก็เลยเกิดสถิติอะไรทราบไหมฮะ สิงหาคมที่เราเคยเจอราคาทองคำปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า สองพัน ดอลลาร์จนถึงนับราคาปิดที่ปิดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญหกสิบ เซนต์เท่ากับทองคำนั้นหายไปแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก จากสิงหาคมที่เป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์จนถึงเมื่อคืนนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็แสดงว่าตอนนี้ ราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนาทีนี้แสดงว่าอาจจะได้เห็นเพียงแค่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลุดผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณเกือบเก้าเดือน นี่คือความผันผวนของทองคำจริงๆช่วงที่ไต่ไปถึง สองพัน ดอลลาร์ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมองต่อไปว่าระดับต่อไปเท่าไหร่ฮะ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถ้าทองมาเป็นบาทก็บอกว่างานนี้ สามหมื่น มีเห็น แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าทองจะไปได้ถึงจุดนั้นผมเคยพูดวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังกันอยู่ตลอดเวลาใช่ครับว่าหนึ่ง อยู่ที่ไหน มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งอเมริกาของทั้งยุโรปต้องมีมากกว่านี้นักลงทุนทองคำถึงจะชอบครับเพราะมันมีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นอีกมากมายจนกระทั่งทำให้ต้นทุนราคาต่ำของเงินนั้นถูกลงไปเรื่อยๆและก็จะนำเอาเงินที่ถือว่าเป็นทะเลมันนี่เนี่ยนะท่วมขึ้นมาเนี่ย ไปใช้ในการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงแล้วก็มีความสูงกันต่อไป คาดหวังทั้งหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจากแพ็กเกจฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจของทำเนียบรัฐบาลอเมริกา มาอกหักเอาอีตอนที่เนี่ยแบงก์ อี ซี บี ตรึงดอกเบี้ยไม่พอแต่ก็ยังไม่ได้ไปแตะเลยครับว่าตกลงจะพิมพ์เงินเพิ่มหรือไม่เพิ่ม อกหักซ้ำสองไปอีกก็คือว่าพิจารณาห้ารอบแล้วก็ไม่ผ่านกันสักทีสำหรับมาตรการร่างกฎหมายในการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจสหรัฐมูลค่าหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมมาเจออะไรครับนาทีนี้ก็ตกตกอกตกใจเหมือนกันว่าช่วงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับการกระหน่ำเทขายของทั้งตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงราคาน้ำมัน มาเจอปัจจัยลบต่อไปคือดอลลาร์ตีตื้นกลับขึ้นมาแข็งค่าเฉยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับมันเป็นจุดที่ทำให้ราคาทองคำดูเหมือนจะไปก็ไม่ไปต่อแต่ก็เกิดการเททำกำไรเททำขายออกมาจนกระทั่งตอนนี้นะปิดลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อสิงหาคมและอาจจะเหลือผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมาเพียงแค่ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละจากที่ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับต้นปีจนถึงสิงหาคมวันที่ทองคำปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นั้นราคาทองคำให้ผลตอบแทนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเอาแค่เฉพาะถึงนาทีนี้ ยี่สิบสอง กันยายนคือ เก้า เดือนกว่าๆเนี่ยนะฮะ ทองคำให้ผลตอบแทนในช่วง เก้า เดือนเนี่ยสูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงสิงหาคม ตกมาเหลือเพียงแค่ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน เห็นไหมครับว่าจาก สามสิบห้า เหลือแค่ สิบแปด หรือ สิบเก้า ในช่วงเวลาเพียงแค่เท่าไหร่ครับ สิงหากันยาตุลาเนี่ยสองเดือนเองครับ นี่คือความผันผวนและความที่แบบว่ามันเปราะบางสำหรับคนที่จะลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องของทองคำอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถามว่าแล้วต่อไปล่ะครับ นักลงทุนก็รอคืนนี้ไงรอว่าการส่งสัญญาณจากท่านของประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเรียกว่าเจอโรมพาวเวลถึงเขาจะเข้าไปคู่กันกับรัฐมนตรีคลังก็แล้วแต่แต่น้ำหนักจะอยู่ที่เจอโรมพาวเวลว่าเจอโรมพาวเวลจะยังคงตอกย้ำกับแนวคิดของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติสหรัฐไหมว่าถูกคุณจะใช้เป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ สอง คุณจะยังตรึงดอกเบี้ยต่อไปอีกสามปีตามที่เคยบอกข้างล่าสุดและสามยังจะมีมาตรการอะไรในการพิมพ์ดอลลาร์ออกมาหรือเปล่าหรือไม่และสี่แม้ว่าจะมีการปรับตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาในปีนี้ติดลบน้อยลงนะแสดงว่ามันน่าจะดีขึ้นเนี่ย ทั้งหมดมันจะไปสะท้อนอะไรครับ นักลงทุนทองคำไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องการจ้างงานเลยนะครับน้ำหนักมันจะไปอยู่ตรงไหนฮะตัวของเงินเฟ้อกับเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยและการพิมพ์เงินออกมาเป็นหลักสำคัญนะครับงั้นจุดนี้ก็จะฝากท่านผู้ชมสำหรับการเคลื่อนไหวทองคำในค่ำคืนวันนี้สำหรับคนที่คอสนใจเรื่องของทองคำกันต่อนะครับ